บทที่หนึ่งคุณคู่ควรหรือไม่ เมืองโบราณหยางโจว ทำไม บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ในเวลาที่ต่างกันในเวลาที่ต่างกัน ทีละคนมาที่นี่ Slender West Lake ข้างทะเลสาบ Twenty Four Bridge เด็กสาวผู้มั่งคั่งสองสามคนที่แต่งตัวแฟชั่นชั้นสูงหันหน้าเข้าหาแสงจันทร์พูดคุยกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดทักซิโดสีฟ้าอ่อน เขาถือแก้วไวน์ในมือแล้วเขย่าเบาๆ เศร้าฉู่เจ้าคิดว่าอย่างไร ชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะให้ทุกคนมองมาที่เขา ชายที่ชื่อคอชาวหล่อเหลาและสวมชุดสีดำ เขามีออร่าที่สงบ ดูเหมือนนะว่าอัตลักษณ์และสถานะเป็นจุดสูงสุดของเด็กสาวเหล่านี้ ในขณะที่มองตาที่แตกต่างกันของทุกคน มีความเกรงใจ มีการบูชา ได้โปรด ยังดูกลัวเล็กน้อย ควอเทียนยวนปรมาจารย์หนุ่มผู้มั่งคั่งจากอาณาจักรสุยางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น เขาจิบไวน์แดงเล็กน้อยดวงตาของเขาเบิกบานเล็กน้อยเขามองดูฝูงชนแสร้งทำเป็นว่าเป็นคอนะมีชื่อเสียง แล้วพูดเบาๆว่า เดาสิว่านี่คืออะไร ฉันคิดว่าคนตัวใหญ่เหล่านั้นกำลังมองหาความงามเพียงอย่างเดียว เด็กหนุ่มตอบคำเดียวว่า อย่างไรก็ตามมีบันทึกตั้งแต่สมัยโบราณหยางโจวผลิตผู้หญิงที่สวยมาตั้งแต่สมัยโบราณ อย่างไรก็ตามคำพูดของเด็กชายก็ลดลง บางคนปฏิเสธ ถ้าเป็นเพียงแค่ความงามทำไมร่างใหญ่ที่บันทึกไว้ในหนังสือโบราณขุดคลองโบราณเมื่อพันปีที่แล้ว พระองค์สามารถสั่งให้ผู้คนเชื่อมโยงความงามทั้งหมดเข้ากับพระราชวังได้ ด้วยวิธีนี้คุณจะลงเอยด้วยความอัปยศที่มีแต่ความสุขได้อย่างไร แม้จะอ่อนล้าเพียงใด ไม่เข้าใจสิ่งนี้ นอกจากนี้ยังมีหนึ่งเมื่อห้าร้อยปีก่อน จักรพรรดิเว่ยที่มาจากท่ามกลางความตายจริงๆ วีรบุรุษเช่นนี้เขาจะรีบไปหยางโจวเพื่อเห็นแก่ความงามได้อย่างไร ชายหนุ่มในชุดทักซิโดที่มีท่าทางสง่างามพยักหน้าเห็นด้วยเล็กน้อย เมื่อสามร้อยปีที่แล้ว รุ่นพี่แห่งความมั่งคั่งจะลงไปที่หยางโจวห้าครั้งเพื่อเห็นแก่ผู้หญิงสวยได้อย่างไร คนที่ปีนขึ้นไปบนจุดสูงสุดของราชวงศ์ ฉันจะปล่อยให้เขาไปเยี่ยมด้วยตัวเองห้าครั้งได้อย่างไร เคอคงจิเจ้ามาจากตระกูลเคอซึ่งทราบกันดีว่าล่วงลับไปร้อยปี ท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้หรือ ชายหนุ่มในชุดทักซิโดมองมาที่เด็กชาย ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า นายน้อยรวยจะขาดผู้หญิงสวยเหรอ เจ้าไม่ได้ขาดเจ้าจะขาดคนยิ่งใหญ่เหล่านั้นได้อย่างไร ด้วยความสง่างามที่หาที่เปรียบมิได้ รวยและหนุ่มสาวเพียงไม่กี่ต้องการเห็นด้วยกับคำพูดของเก้คองจิ กระทันหัน พวกเขาตกใจ ได้ เราทุกคนกำลังขาดจะมีการขาดแคลนบิ๊กช็อตหรือไม่ ในสายตาของทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีความงามแบบไหนกันนะ นอกจากสถานะเดียวกันสถานะลูกสาวที่ร่ำรวย ความงามแบบไหนที่คุณไม่สามารถทำได้ อย่าว่าแต่ชายร่างใหญ่ยืนอยู่บนยอดราชวงศ์ อันที่จริงนี่ไม่ใช่การตำหนิเก้คองจิ มีบันทึกตั้งแต่สมัยโบราณตัวอย่างขององค์การทำงานเพื่อความงาม โจโหยหวังยิ้มให้ใบหูและเขาก็เล่นกับเจ้าชาย นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์โจวตะวันตก พระราชาทรงหมกมุ่นอยู่กับความงามของพระองค์และทำลายรัฐบาลตลอดทั้งวันทำให้คนทั้งโลกโกรธเคือง ถ้าไม่ใช่เพื่อความสวยงามแล้วทำไม เงิน ทั่วไป บิ๊กช็อตที่ไม่มีใครเทียบคุณต้องการอะไร นายน้อยคออย่าเอะอะหรือบอกฉันว่าทำไม ชายหนุ่มในชุดทักซิโดถาม หากเป็นเรื่องปกติคอเทียนยวนนายน้อยคนที่สองของตระกูลสุหยางคอจะไม่แม้แต่จะสนใจ นับประสาใช้ชื่อที่มีเกียรติ คุณต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เพื่อภูมิใจในราชวงศ์และในแง่ของตัวตนเพื่อบทขยี้ทุกคนที่อยู่ แต่วันนี้ หลังจากวันนี้ การกระจายอำนาจดินแดนของซูหยางกำลังจะเปลี่ยนไป ตระกูลสุหยางคอและตระกูลซี่เป็นพันธมิตรกันและอิทธิพลของตระกูลสุหยางคอจะใกล้จะถึงความร่ำรวยและราชวงศ์ ขณะมองดูหางนางแอ่นหนุ่ม ดวงตาของคอเทียนยวนส่องประกายด้วยร่องรอยของความภาคภูมิใจ ราวกับว่ามีการแสดงทารุณกรรมแอร์และมันจะโผล่ออกมาจากปากของเขาได้ตลอดเวลา ตระกูลโหยวหลู่แม้ว่าตอนนี้เจ้าจะเป็นครอบครัวที่มั่งคั่ง แต่เจ้าก็มีชื่อเสียงและครองโลกมาก แล้วเรื่องนี้ล่ะ แม้ว่าคุณจะเป็น แอล ยู จี อุกเซียนคุณเป็นลูกชายคนโตของตระกูล แอล ยู แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณยังคงอวยพรฉันอย่างเชื่อฟังหรือไม่ จากนี้ไป ฉันซึ่งเป็นครอบครัวของสุหยางคอ กระโดดมังกรขึ้นไปบนท้องฟ้าและก้าวทันกับราชวงศ์ของตระกูล แอล ยู วัยสองร้อยปี กลายเป็นครอบครัวที่สวยที่สุดในซูหยางแล้ววันนี้ เช่นเดียวกับที่ชวีเทียนหยวนภาคภูมิใจเขากำลังจะชี้สถานการณ์ให้ทุกคนได้เห็น ทันใดนั้นก็มีเสียงแผ่วเบาราวกับผ่านแสงจันทร์ด้วยความรู้สึกผันผวนอย่างลึกล้ำ อยากบอกไหม คนตัวใหญ่เหล่านี้ที่มายังหยางโจวทีละคนกำลังมองหากฎแห่งความเป็นอมตะอยู่หรือ น่าเสียดายไม่นะพวกเขาแค่มาหาใครบางคน แค่นั้นแหละ เสียงนี้ดูเหมือนจะเปิดเผยความเหงาไม่รู้จบ โดยไม่ได้ตั้งใจคอเทียนยวนและคนอื่นๆก็สะดุ้ง คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า สามารถจดจำคนได้โดยการได้ยินเสียง สามารถเป็นคืนนี้ คนที่พูดใน Slender West Lake นี้รวยหรือแพง ไม่ต้องพูดถึง กล้าขัดจังหวะการสนทนาระหว่างคอเทียนยวนกับคนอื่นๆ นอกจากจะมีความกล้าแล้วยังต้องมีสถานะที่ไม่สามารถบรรลุได้ มิฉะนั้น ความโกรธของคนรวยและมีอำนาจไม่ใช่คนธรรมดาเลยและสามารถมองข้ามได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อทุกคนมองหาเสียงของตัวเอง ในสายตาของมีชายเพียงคนเดียวที่มีผมกระเซิง ขาดรุ่งริ่งและสกปรกซึ่งดูเหมือนขอทาน โดยทันที แอล ยู จี อุกเซียนและชายร่างใหญ่และทรงพลังคนอื่นๆคิ้วของพวกเขาย่นเล็กน้อยดวงตาของพวกเขาไม่มีความสุขอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะความเป็นตัวของตัวเอง ฉันกลัววินาทีถัดมา จะตะโกนใส่ผู้ชาย เจ้าเป็นอะไรขอทานกล้าขัดการสนทนาของเรา สำหรับลูกสาวที่ร่ำรวยมีร่องรอยขององค์การดูถูกและดูถูกภายใต้สายตาของพวกเขา ดูเหมือนจะพูดว่า กล้ามากฉันคิดว่าฉันโตหรือเด็กมันกลับกลายเป็นแค่ขอทาน ดูคอเทียนยวนอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเป็นสีเขียวหมัดของเขากำแน่นและความโกรธในดวงตาของเขาดูเหมือนจะระเบิดออกมา โกรธมาก ขอทานอยู่ที่ไหนกล้าขัดจังหวะฉัน โกรธมาก โกรธจัด ฉันกำลังจะแสร้งทำเป็นว่าถูกบังคับ แต่ฉันถูกขอทานทำลาย สำหรับกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มนี้ที่อายุน้อยและมั่งคั่งจากยักษ์ใหญ่ระดับ First Class ของซูหยาง ชาวเมืองธรรมดาธรรมดา ฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดคุยกับพวกเขา นับประสาขอทาน นี่เป็นเพียงการดูถูกพวกเขา แต่แม้ว่าจะมีความโกรธแค้นมากแต่พวกเขาก็เก็บมันไว้เกือบทั้งชีวิตและปราบปรามมัน ความรู้ทั่วไปของขอทานเป็นการดูถูกอัตลักษณ์ของพวกเขา ควอเทียนยวนหันไปหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ไม่ไกล กวักมือเรียกและโบกมือให้ชายที่ขาดสติออกไป แต่ในขณะนี้ ด้านนอกประตู Slender West Lake มีรถธงแดงแบบปรับแต่งได้ขับเข้ามาอย่างช้าๆ เพิ่งปรากฏขึ้น Slender West Lake บังเกตที่มีเสียงดังเล็กน้อยก่อนที่จะเงียบลงมาก ไม่ว่าซูหยางผู้มั่งคั่งจะมาจากไหน สถานะของเขาคือ สายตาทุกคอนอ ทั้งหมดจดจ่ออยู่กับรถธงแดง แม้แต่ผู้อาวุโสของตำแหน่งเช่นคอเทียนยวนและ แอล ยู จี อุกเซียนก็แสดงความเคารพในสายตาของพวกเขา เร็วๆนี้ หญิงร่างสูงเดินลงจากรถ ลักษณะหนึ่ง แล้วดึงดูดสายตาของคนรุ่นใหญ่และคนหนุ่มสาวทั้งหมด แต่ทุกคนเข้าใจ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะมีส่วนร่วม นั่นคือคู่หมั้นของนายน้อยของสุหยางเกอซี่เอเกรู ยังเป็นไพ่ประจำตัวของตระกูลสุหยางเก่าแก่ของตระกูลซี่ที่ร่ำรวยและการแต่งงานของตระกูลคอที่ร่ำรวย กำลังก้าวไปสู่ความร่ำรวยและมีอำนาจ โอกาสที่สำคัญที่สุดซี่เอเกรูตามชื่อของเขา มีอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเสน่ห์ ในตาคู่หนึ่งราวกับค่ำคืนอันหนาวเหน็บเปล่งแสงอันเยือกเย็นออกมาเล็กน้อย ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาขาวราวกับหิมะ และใบหน้าทั้งหน้าดูเหมือนฤดูหนาวที่หนาวเย็นทั้งก้าว มันหนาวเหน็บจนไม่มีร่องรอยความหยาบคาย น้ำแข็งสวยไม่เหมือนใคร ด้วยความงามอันหาที่เปรียบมิได้ เรียกได้ว่าเป็นเทพธิดาแห่งภูเขาน้ำแข็ง นี่คือความงามที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ในทุกราชวงศ์ ช่วงเวลานี้ ใน Slender West Lake สายตาของเจ้าของที่ร่ำรวยต่างก็จับจ้องไปที่ซี่เอเกรู เธอไปไหน จุดโฟกัสของฉากอยู่ที่ไหน เหมือนกัน ไม่ว่าซี่เอเกรูไปที่ไหนฝูงชนก็เหมือนกระแสน้ำหลบเลี่ยงไปทั้งสองฝ่าย พวกเขากลัวที่จะรุกรานเจ้าหญิงในอนาคต และเช่นเดียวกับซี่เอเกรู เมื่อเดินไปที่สะพานกลางทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน Slender West Lake เธอพบว่าบนสะพานแห่งเดียวมีชายสกปรกขวางทางอยู่ เธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเบาๆ ในการพูดน้อยไปของเธอมีร่องรอยของความรับผิดชอบอยู่ คุณขวางทางให้ฉันผ่าน คำพูดของเธอสั่นคลอนราวกับก้อนหิน เด็กที่ร่ำรวยในกลุ่มผู้ชอมอดไม่ได้ที่จะดุซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอทานอยู่ที่ไหนออกไป รอปภกินอะไร จะให้ขอทานเข้าไปได้ยังไง ในสายตาของคนกลุ่มนี้ที่ร่ำรวยและมีอำนาจ ขอทานต่ำต้อย กล้าที่จะอยู่ในสายตาเดียวกันกับเทพธิดาอย่างซี่เอเกรูมันเป็นภาพที่แย่มากฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าท้องฟ้าสูงแค่ไหน แต่วินาทีถัดมา ในสายตาอันเหลือเชื่อของทุกคน ฉันเห็นชายคนนั้นโบกมือ ราวกับว่าในสายตาของเขาสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ความงามที่เย้ายวนใจ แต่เป็นเพียงขยะ อยู่ในมุมมองแบบเต็มโดยตรง อัญมณีแห่งตระกูลสุหยางซี่คู่มั่นของทายาทในอนาคตของตระกูลที่ร่ำรวย ดูเหมือนจะมีความรู้สึกกวาดฝุ่นออกไป และเขาก็ผลักมันลงไปในทะเลสาบโดยตรงโดยไม่เห็นมัน ช่วงเวลาถัดไป ท่ามกลางสายตาที่หม่นหมองของทุกคน ชายคนนั้นเดินเบาๆจากที่ซี่เอเกรูเพิ่งยืนอยู่ ช่วงเวลานี้ ฉากนั้นเงียบ มีเพียงเสียงแผ่วเบาก้องอยู่ในหูของทุกคน ฉันชื่อชูหลิงเซียวให้ฉันหลีกทางให้แล้วเจ้าก็สมควรได้รับมันเช่นกัน บทที่สอง ผู้ชายคนนี้เป็นคนบ้า ค่าเริ่มต้น ไดเล็กซิก โรโบโต ลอร่า เชฟรอนขีดล่าง left เชฟรอนขีดล่าง right ไนขีดล่าง stay งานเลี้ยงขนาดใหญ่ที่ Slender West Lake เงียบสงัด ฉากนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาฉัน เป็นเหมือนภูเขาหิมะถล่มตาของทุกคนแทบจะจ้องเขมองอ พวกเขาเห็นอะไร คุณเห็นอะไร ครอบครัวของแทงตอง Princess สุหยางซี่ถูกชายแปลกหน้าผลักลงไปในทะเลสาบ และผู้ชายคนนี้ หลังเหตุการณ์ยังเยาะเย้ยคำพูด คุณชื่อชูลิงเซียว การใช้งานคืออะไร คุณบ้าหรือเปล่า รู้ตัวไหมว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าคนแบบไหนอยู่ ที่จริงกล้าที่จะผลักซี่เอเกรูลงไปในทะเลสาบในที่สาธารณะ ต่างจากการตามหาความตายยังไงล่ะ ควอเทียนยวนก็สูญเสียสายตาไปชั่วขณะหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็วิ่งไปดึงซี่เอเกรูขึ้นฝั่ง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพวกเขาจะขึ้นฝั่ง ซีเอเกรูดูเหมือนจะตกใจผมของเธอกระจัดกระจายและเธอยืนอยู่คนเดียวเป็นเวลานานโดยไม่พูด รอจนกว่าเธอจะโล่งใจอย่างสมบูรณ์ จากนั้นฉันก็รู้ว่าเขาเพิ่งถูกขอทานผลักลงไปในทะเลสาบ กระทันหัน ใบหน้าสวยของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ และคนทั้งหมดก็ใกล้จะเดือดดาลแล้ว และร่างกายของเธอก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง นี่เป็นความฝันหรือไม่ เธอถูกคนขอทานดูถูกเหยียดหยามในที่สาธารณะ ซีเอเกรูกรีดร้องใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวเดิมทีเธอสง่างามและมีเกียรติและการแสดงออกของเธอก็ดูน่าเกลียด ดาอาเอ๋อขอขัดมือแทนข้า เสียงก็หลุด บอดี้การ์ดสองคนที่มีรูปร่างแข็งแรงและสูง หนึ่งจุดเก้า เมตรเดินไปหาชูลิงเซียว คือสือหอย่งเจี้ยนพี่น้องสองคนของซือหยงคัง นายเก่าของตระกูลซี่ส่งสองคนนี้มาจริงๆ มีออร่าที่ไม่เคลื่อนไหวจากสองคนนี้ เมื่อได้เห็นฉากนี้ผู้ชมที่มีพลังและทรงพลังมากมายต่างพากันโวยวาย เอส เอช ไอ ยงเจียนและ เอส เอช ไอ ยงคังสองนักรบที่แท้จริง เมื่อเทียบกับคนทั่วไป ฉันไม่รู้ว่านักสู้มืออาชีพแข็งแกร่งแค่ไหนที่ฉันเห็น ฉันกลัวนักมวยสิบอันดับแรก ไม่จำเป็นต้องสามารถชนะนักรบธรรมดาได้ นับประสาถึงพลังลับเช่น เอส เอช ไอ ยงเจียนและ เอส เอช ไอ ยงคัง แม้แต่พี่น้องสองคนนี้ก็ยังถูกส่งไปที่หยางโจวเพื่อทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้กับซี่เอเกรูเผื่อว่ากลัวจะทำผิดพลาดตรงกลาง แอล ยู จี อุกเซียนหรี่ตาลงเล็กน้อยใบหน้าของเขาดูจริงจังเล็กน้อย ครอบครัวซี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับการแต่งงานครั้งนี้ เพื่อความปลอดภัยของซี่เอเกรูเขาไม่ลังเลเลยที่จะปล่อยให้นักสู้เหล่านี้ทำตาม เขารู้ว่าทำไมตระกูลซี่จึงสามารถนั่งในตำแหน่งของสุหยางอย่างมั่นคงในฐานะยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ สม่ำเสมอ มีอำนาจซ่อนเร้นของเศรษฐีและราชวงศ์แอลมันขึ้นอยู่กับทั้งสองอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าพวกเขาจะมาจากตระกูลลู เป็นราชวงศ์ที่มั่งคั่งร่วมสมัยที่รู้จักกันดีและมีตัวตนที่แข็งแกร่งกว่านักรบแห่งความมืด แต่ทุกวันนี้ภูมิหลังของครอบครัวการต่อสู้เพื่อความแข็งแกร่งที่ครอบคลุม ครอบครัวเก่าของตระกูลซี่ที่มั่งคั่งได้แต่งงานกับตระกูลคอและต้องทำให้ราชวงศ์ แอล ยู Family ของเขาจริงจัง มิฉะนั้น เขาซึ่งเป็นทายาทของตระกูลหลู่เข้าร่วมงานเลี้ยงของชนชั้นเศรษฐีธรรมดาเป็นการส่วนตัวได้อย่างไร ส่วนเรื่องตลกปัจจุบันก็จะจบลงในไม่ช้า มีการยิงนักรบมืด ชายแปลกหน้าคนนี้แต่งตัวเหมือนขอทาน ชะตากรรมของเขาถึงวาระแล้ว อีกสักพักคงจะเหมือนแมลงวันตบแน่ๆอย่างแรกเขาถูกขัดจังหวะมืออย่างไร้ความปราณี จากนั้นเขาก็ถูกโยนลงไปที่ถนนเพื่อป้องกันตัวเอง ตายแล้ว ไม่มีใครพูดอะไรขอทาน แอล ยู จี อุกเซียนคิดอย่างลับๆ อย่างไรก็ตาม ฉากด้านล่างทำให้ทุกคนตะลึง ฉันเห็น เอส เอช ไอ ยงเจียนและ เอส เอช ไอ ยงคังด้วยรูปลักษณ์ที่โอ่อ่ากำลังจะวางมือบนไหล่ของชูลิงเซียว แต่เมื่อเห็นพวกเขาทั้งสองก็ตกใจกับพลังที่มองไม่เห็นโดยตรง ร่างสูงหมุนไปในอากาศ สองสาม ครั้งก่อนที่มันจะหยุดและพุ่งตรงไปที่ก้นทะเลสาบที่ไม่มีก้นเหว ฉากนี้สะดุดตามาก ชั่วขณะทำให้ผู้ชมอุทาน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มีปัญหากับตาฉันเหรอ นี่คืออะไร ภูมิหลังอันสูงส่งเหล่านี้คือผู้ที่ได้เห็นฉากใหญ่ๆมากมายทุกคนตกใจกับฉากประหลาดนี้และหัวใจของพวกเขาเย็นชา เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นักรบแห่งความมืดสองคนตกใจกับชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป และตอนนี้ดูเหมือนนะว่าชายผู้นี้จะไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ในตอนนี้หลู่จิ่วเซียนที่ยังคงอยู่ในใจเขาและบอกว่าเรื่องตลกจะจบลงในไม่ช้า ดวงตาของเขาดูจริงจังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขามองไปที่ชูลิงเซียวที่ค่อยๆหันกลับมาดวงตาของเขาไม่กระพริบกลัวว่าเขาจะพลาดอะไรบางอย่างเขาพึมพำด้วยเสียงต่ำ ไม่มีอะไรผิดปกตินักรบระดับเดียวกับลุงเจ้าอาณาจักร เมื่อไรผู้ยิ่งใหญ่ดังกล่าวได้ปรากฏตัวขึ้นในเขตแดนของหยางโจวซึ่งสงบและสงบสุขมาโดยตลอด และลุงเจ้าในปากของเขา คือตระกูลซูหยางลูกของเขาครอบครัวที่มั่งคั่งและไพ่โฮที่ใหญ่ที่สุด แม้ว่าซี่และคอจะแต่งงานกันแต่ก็จะไม่ทำให้รากฐานของตระกูลแอลยูสั่นคลอน นักรบแห่งโลกก็เพียงพอที่จะปกป้องราชวงศ์มานานหลายทศวรรษ แต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะได้พบกับคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ที่นี่ งานเลี้ยง Slender West Lake ทั้งหมดเงียบลงอีกครั้ง ในอากาศดูเหมือนจะมีอากาศหนาวเย็น กรรมสิทธิ์มีราคาแพง การแสดงออกในดวงตาของพวกเขาเมื่อพวกเขามองไปที่ชูลิงเซียวเปลี่ยนไปกลายเป็นความกลัวอย่างมาก ผู้ชายคนนี้น่ากลัวจริงๆ ในสายตาของยักษ์ใหญ่ชั้นหนึ่งเหล่านี้ นักรบแห่งความมืดที่ถูกมองว่าเป็นแขกรับเชิญอยู่ตรงหน้าอีกฝ่ายแล้ว และเขาไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะยิงด้วยซ้ำ ย่ำแย่ มองไปที่ชูลิงเซียวที่ค่อยๆหันกลับมา ร่างกายของซี่เอเกรูไม่สามารถช่วยได้แต่ตัวสั่นและลึกเข้าไปข้างในมีความกลัวที่ผ่านพ้นไม่ได้ ดวงตากำลังเผชิญหน้ากัน ซี่เอเกรูเกือบจะเป็นลม ดวงตาคู่นั้นช่างเยือกเย็นเลือดเย็นไร้ความปราณีที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เหมือนทุกสิ่งในโลก สามารถพลิกคว่ำรุ่งเรืองและเสื่อมโทรมได้เมื่อคู่ต่อสู้ปิดและเปิดออก พี่จะขัดจังหวะมือผมเหรอ เสียงเย็นเยียบอจากปากของชูลิงเซียวผสมกับเจตจำนงที่ไม่มีใครละเมิดได้ แต่ละประโยคดูเหมือนจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่อย่างสูงส่ง รู้ไหมเมื่อพันปีที่แล้วทำไมผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นจึงใช้เวลามากมายในการขุดคลองโบราณในหยางโจว คุณรู้ไหมว่าทำไมผู้ยิ่งใหญ่เมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้ว ทั้งที่รัฐมนตรีของเขาคัดค้านไปหยางโจวอย่างเร่งรีบ รู้ไหม สามร้อย ปีที่แล้วชายร่างใหญ่คนนั้นทำไมถึงออกจากราชการและไปเยี่ยมหยางโจวห้าครั้ง เพราะฉันคือท้องฟ้า ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนพวกเขาจะบูชาข้าหนึ่งประโยค ดูเหมือนนะว่าจะได้เปิดเผยความลึกลับโบราณที่ถูกปัดฝุ่นมานับพันปี ฟังดูไร้สาระ แต่มันก็น่าตกใจพอใจพอกับที่ได้เห็นการเปิดโลกและทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตัวสั่น และฉากต่อไป คือการทำให้เจ้าของบ้านนั้นมีราคาแพง และการหายใจก็เร็วมาก พวกเขาเบิกตากว้างทีละคนรูม่านตาหดลงอย่างรวดเร็วและใบหน้าของพวกเขาดูหวาดกลัวอย่างยิ่งอะเจ็บ มือของฉัน สถานะที่มีเกียรตินั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าตระกูลเจ้าหญิงซี่ซึ่งเป็นลูกสาวที่ร่ำรวยที่สุดของสุหยางได้เปล่งเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรง ฉันเห็นเพียงสองมือเรียวของเธอ ฉีกเป็นรูใหญ่รอยแตกขยายไปถึงแขน วินาทีถัดมา ได้ยินเสียงปังเท่านั้น แขนทั้งสองข้างของซี่เอเกรูหักออกจากร่างกายอย่างสมบูรณ์และเลือดสีแดงก็ไหลออกมา ฉากนั้นดูน่ากลัวมาก บรรดาผู้มั่งคั่งและมีอำนาจจากซูหยางในทุกทิศทุกทางรู้สึกว่ามีมือใหญ่ที่มองไม่เห็น รัดคอแน่นและหายใจไม่ออก มองชายผู้นี้ราวกับปีศาจ ดวงตาของพวกเขาดูหวาดกลัวอย่างมาก และพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ มีเพียงความคิดเดียวในใจของเธอ ชายผู้นี้ชื่อชูหลิงเซียวบ้าไปแล้ว เป็นคนบ้าแน่นอน บทที่สาม เจ้านายของคุณมันคือคุณจริงๆ ฝัน นี่คือความฝัน พวกเขาต้องฝันไปแน่ๆ แต่ทุกคนคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาสัมผัสได้จริงๆ เมื่อลมพัดผ่านผิวหนัง เขากล้าดียังไง ควอเทียนยวนซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องคนที่สองของตระกูลคอยืนอยู่ข้างซี่เอเกรูรู้สึกว่าเลือดในร่างกายของเขาตกใจกับฉากที่น่ากลัวอย่างยิ่งนี้ น่ากลัว น่ากลัวเกินไป เขาต้องการขยับฝีเท้าของเขาแต่เขาเพียงรู้สึกว่าร่างกายของเขาควบคุมไม่ได้ และเขาไม่สามารถขยับได้เพียงครึ่งก้าวเลย คนบ้า บ้ามาก แอล ยู จี อุกเซียนยืนอยู่บนสะพานสีขาวไม่ไกลการแสดงสีหน้าเคร่งขรึมในเวลานี้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญอย่างไม่น่าเชื่อ เขาไม่อยากเชื่อเลย ทั้งหมดนี้เป็นความจริง ชายผู้นี้ชื่อชูลิงเซียวกล้าที่จะไร้ยางอาย อย่า สิ่งนี้ไม่เรียกว่าไร้ศีลธรรมอีกต่อไป สิ่งนี้เรียกว่าไร้ความกลัวและไร้ศีลธรรม ภายใต้เหตุการณ์เคร่งขรึมเช่นนี้ ที่งานเลี้ยงมั่นที่จัดขึ้นโดยตระกูลซี่และตระกูลคอแขนทั้งสองข้างของตระกูลพรินเซสซี่ถูกทิ้งเหมือนฉีกขาของปศุสัตว์ คือครอบครัว แอล ยู ของเขามีเอสแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือและเขาไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ แอล ยู จี อุกเซียนสามารถคาดหวังอย่างเต็มที่ว่าชายผู้นี้ชื่อชูลิงเซียวจะได้รับการตอบโต้จากทั้งสองครอบครัวของซี่และคอในอนาคตอันใกล้นี้ วาจิงอหอวูเจ๋อ คือการไม่มีกำลังที่สามารถละเลยครอบครัวที่ร่ำรวยได้อย่างแน่นอน ครอบครัวมั่งคั่งมรดกหลายร้อยปีความมั่งคั่งที่คนธรรมดาคาดไม่ถึงภายใต้รางวัลต้องมีผู้กล้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกียรติและความอัปยศของทั้งสองตระกูล นี่ไม่ใช่ความโกรธที่สามารถต้านทานความโกรธของนักศิลปะการต่อสู้ได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ทำให้เขานึกไม่ออก ชายคนนี้ชื่อชูลิงเซียวหลังจากทำสิ่งนี้ ยังคงสงบและผ่อนคลายราวกับทำสิ่งเล็กน้อยเช่นดูดวงจันทร์ทีละขั้นตอนบนสะพานทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในสเลนเดอร์เวสเลก เขาทำอะไรอยู่ แอล ยู จี อุกเซียนตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ อย่าวิ่งหนีในเวลานี้หลังจากที่ทั้งสองครอบครัวของซี่และคอเรียนรู้เกี่ยวกับมันไม่มีที่สำหรับคุณในอาณาจักรซุยางนี้ แค่ตอนนี้ ประตูห้องจัดเลี้ยงฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนำสองสุดยอดรถหรูมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน จากรถคันหนึ่งเดินออกมาจากชายวัยกลางคนที่สง่างามในชุดสูทหรูหรา เมื่อมองจากระยะไกลเขาสัมผัสได้ถึงออร่าของผู้บังคับบัญชา และเขาก็รีบพุ่งเข้าหาใบหน้าของเขา ทำให้คนรวยและมีอำนาจหลายคนตกตะลึง มา ซูหยางตระกูลเซียผู้มั่งคั่งผู้สูงศักดิ์เจ้าของคนปัจจุบันเซี่ยตงหาว หากคุณเปลี่ยนเป็นเวลาปกติจะมีคนที่ไม่สามารถรอที่จะทักทายคุณได้เมื่อนานมาแล้ว ทักทายสักสองสามคำโดยหวังว่าจะสร้างความประทับใจต่อหน้าผู้เฒ่าซี่ที่เจริญรุ่งเรืองนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองดูร่างอันน่าสยดสยองใต้แสงจันทร์บนสะพานในทะเลสาบที่อยู่ไม่ไกลนัก เขาก็ไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัว และเขาก็รีบเร่งที่จะพูดในใจ และรถหรูอีกคัน เดินออกมาจากกลางสองร่างหนึ่งแก่และหนึ่งหนุ่มชายหนุ่มมีใบหน้าหล่อเหลาและท่าทางสง่า แต่คิ้วดาบคู่นั้นค่อนข้างชั่วร้าย เขาเป็นข่าวลือเรื่องขยะเหรอ อย่างไรก็ตามมันคือคอแฟนซวนที่ยอมให้ตระกูลสุหยางเกอที่ไม่รู้จักแต่แรกได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นยักษ์ชั้นยอดในเวลาเพียงสามปี ฉันเกรงว่าตระกูลซี่จะคิดเอาเองว่าคอแฟนซวนจะแต่งงานกับลูกสาวของตระกูลซี่กับเขา ท่ามกลางฝูงชนมีทั้งคนดังและคนหนุ่มสาวที่กระซิบกระซาบกัน คอแฟนซวนในบรรดายักษ์ของสุหยางที่มีล้านลี่เดิมไม่เด่นและอาจกล่าวได้ว่าไร้ประโยชน์ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม จู่ๆก็กระโดดขึ้นโดยอาศัยพลังของเขาเองเท่านั้น กลืนพลังอันทรงพลังหลายอย่างภายในหนึ่งปี และกลายเป็นพรสวรรค์ที่ตระการตาที่สุดในอาณาจักรซูหยาง ก็ยิ่งน่าเหลือเชื่อขึ้นไปอีก หัวหน้าผู้เฒ่าซี่ที่ไม่ได้ออกไปไหนมาเป็นเวลานาน ยอมไปเยี่ยมเด็กขนดกคนนี้ นี่คือช่วงเวลานั้น ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในซูหยางเท่านั้น คือเขตจินหลิง ตระกูลผู้มั่งคั่งและราชวงศ์หลายคนเริ่มให้ความสนใจเป็นพิเศษกับนายน้อยตระกูลคอคนนี้ คอแฟนซวน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าคอแฟนซวนทำอย่างไรเพื่อนำยักษ์ธรรมดาไปสู่จุดสูงสุดของยักษ์ชั้นหนึ่ง ณ ขณะนี้ เมื่อเกือบทุกคนให้ความสนใจกับซี่ดงเฮาและคอแฟนซวนการจ้องมองของ แอล ยู จี อุกเซียนก็หยุดลงที่ชายชราที่ดูธรรมดา ชายชราที่ปรากฏตัวพร้อมกับคอแฟนซวน เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ผู้อาวุโสในตระกูลคอ แต่เขามักจะรู้สึกว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหนสักแห่ง มันอยู่ที่ไหน แอล ยู จี อุกเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อยทันใดนั้นรูม่านตาของเขาก็รัดแน่นราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่าง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาในกระเป๋าเสื้อและค้นหาภาพถ่ายในอัลบั้มอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาพบมัน ทันใดนั้นก็สูดอากาศเย็นมือของเขาสั่นและดวงตาของเขาแสดงสีที่น่าเหลือเชื่อในทันที ดวงตาของ แอล ยู จี อุกเซียนจ้องไปที่ชายชราดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ ในเวลานี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมคอแฟนซวนถึงสามารถกลืนยักษ์ได้หลายตัวต่อปี ในที่สุดเขาก็เข้าใจทำไมผู้เฒ่าผู้สูงศักดิ์ของตระกูลซี่ถึงละทิ้งสถานะที่เหนือกว่าของเขาและไปเยี่ยมรุ่นน้องด้วยตนเอง ช่วยไม่ได้ แอล ยู จี อุกเซียนรู้สึกถึงความไร้อำนาจในใจของเขา ด้วยชายชราคนนี้ที่สนับสนุนคอแฟนซวนเขาสุหยาง แอล ยู เจกุยเป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยเขาจะทำอย่างไร ชายชราคนนี้อยู่ที่นั่น ใครสามารถหยุดการเติบโตของตระกูลคอที่มั่งคั่งได้ ใครสามารถหยุดคอแฟนซวนจากการกระโดดเข้าไปในประตูมังกรได้ เสวี่ยอหลู่ลูกสาวข้าเจ้ากลายเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร ในเวลานี้เสียงร้องของความอ่อนล้าก็แผ่ซ่านไปทั่วผู้ฟัง เมื่อเห็นภาพที่น่าสังเวชของลูกสาวของเขา ดวงตาของซี่ดงเฮาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างไร้ขอบเขต และเกือบจะกลายเป็นจริง มองทุกคนรอบตัวเขาและถามอย่างโกรธเคือง ใครทำ ใครทำ คอแฟนซวนทนไม่ได้ที่จะมองไปที่คู่หมั้นของเขาโดยตรงด้วยรูปลักษณ์ที่น่าสังเวชนี้ ถูกบังคับให้ทนต่อความโกรธที่กำลังจะถูกระงับในใจของเขาและถามอย่างเย็นชา พี่รองบอกฉันทีว่าใครทำร้ายสู้หลู่แบบนี้ เช่นเดียวกับสถานะของเขาในปัจจุบัน ในอาณาจักรซูหยางนี้ยังมีคนที่กล้าใช้วิธีดังกล่าวเพื่อทำร้ายคนรอบข้างเขา อัปยศ ซี่ดงเฮาผู้ซึ่งกระหายหาลูกสาวของเขาคว้าเสื้อผ้าของคอเทียนยวนดวงตาของเขาแดงก่ำและเขาถามด้วยความโกรธ นั่นใครนะเร็วเข้า คอเทียนยวนระงับความกลัวของชูลิงเซียวดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกัดกระสุนและชี้ไปที่รูปที่ยืนอยู่บนสะพานในใจกลางทะเลสาบและพูดคำสองคำด้วยเสียงต่ำเขา อัญญประกาศคู่ สักครู่หนึ่ง สายตาของซี่ดงเฮาหันไปทางสะพานในทะเลสาบทันทีใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและสีที่ดุร้ายก็ปกคลุมไปทั่วตัวเขา อาจารย์เฉินโปรดแก้แค้นให้สาวน้อยเพื่อเห็นแก่ศิษย์เมื่อฉันพูดแบบนี้ซี่ดงเฮาเกือบจะคำรามออกมาเขาต้องการฉีกเขาออกจากกัน อะไร อาจารย์เฉิน ผู้เชี่ยวชาญ บูโดมาสเตอร์ เกือบจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันเมื่อได้ยินชื่ออันทรงเกียรตินี้ ใบหน้าของผู้มั่งคั่งและมีอำนาจทุกคนล้วนซีดเผือดด้วยความตกใจ ชายชราที่ดูธรรมดาคนนี้กลายเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ นั่นคือจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้ ปรมาจารย์แห่งศิลปะการต่อสู้มองไปทั่วประเทศจีนเขาอยู่ยงคงกระพันแม้แต่กระสุนก็ไม่อาจทำร้ายเขาได้ มีพละกำลังอันทรงพลังอย่างยิ่ง สามารถทำลายพลังอำนาจและอำนาจของราชวงศ์ได้อย่างง่ายดาย นั่นคือในสายตาของมนุษย์ปุถุชน จบลงแล้วในขณะที่เฉินเต้าจีปรากฏตัวทุกอย่างจบลงแล้ว ดวงตาของ แอล ยู จี อุกเซียนสลัวเขาหวังมากแค่ไหนนะว่าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้จะไม่ใช่ตระกูลฉูแต่เป็นตระกูลลู่ของพวกเขา มีปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ ครอบครัว แอล ยู ของพวกเขาถูกกำหนดให้ถอนตัวจากเวทีที่สุหยางเป็นกษัตริย์ และชายผู้นี้ชื่อชูลิงเซียวต้องเผชิญกับการดำรงอยู่ของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ เขาจะหนีไปไหนตอนนี้ ดวงตาของคอแฟนซวนเย็นชาอย่างมากในขณะนี้คนที่กล้าทำร้ายคู่มั่นของเขาถูกลิขิตให้มีเพียงปลายเดียว นั่นคือความตาย ท่านอาจารย์โปรดช่วยข้าฆ่าเขาด้วย เขาพยักหน้าไปทางเชนดาโอจิ ใช่ปล่อยให้เขาตาย ซี่ดงเฮา ดูบ้า จงซีเฉินโปรดทรมานเขาสักครู่เพื่อที่เขาจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่ชีวิตดีกว่าความตาย เขาต้องการให้ชายที่โง่เขลาคนนี้ที่ทำร้ายลูกสาวของเขาให้รู้ว่าความสิ้นหวังคืออะไร เจ็บอะไร เสียใจคืออะไร แต่เฉินดาโอจิไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวครั้งแรก แต่ขมวดคิ้วเมื่อมองไปที่ร่างบนสะพานฮักซินเขารู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อย อาจารย์เฉินคุณทำได้เร็ว การฆ่าคนคนนี้เป็นเรื่องง่ายในสายตาของคุณ ซี่ดงเฮาใจร้อน เดี๋ยวนะทำไมฉันรู้สึกว่าฉันรู้จักเขาเขา ชื่ออะไร เฉินดาโอจิถามเบาๆ ในเวลานี้เมื่อรู้ว่าเชนดาโอจิเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้คอเทียนยวนเริ่มไม่เกรงกลัวและกล่าวอย่างไม่เป็นทางการ เขาบอกว่าชื่อของเขาคือชูหลิงเซียว อาจารย์เฉินไม่ต้องกังวลคุณเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม วินาทีถัดมา บิ๊ก ท่านครับเป็นคุณจริงๆ คุณ ทำไมคุณถึงมาปรากฏตัวที่นี่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาโชคดีมากสำหรับรุ่นที่สามลูกหลานรุ่นที่หกของตระกูลเฉินแห่งนิกายไทชิ ขอแสดงความนับถือต่อท่านลอร์ด อัญประกาศคู่ ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงคนนี้ หลังจากที่รู้ชื่อของเขาแล้วจู่ๆก็แสดงท่าทางที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ามังกรที่ดูถูกมนุษย์ทุกคน จู่ๆก็คุกเข่าลงกับพื้นไม่กล้าแม้แต่จะยกหัวขึ้น ตัวสั่น ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ผู้เหนือกว่ายักษ์นับพัน ร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่ง บทที่สี่ การเกิดใหม่คอแฟนซวน อะไร เซี่ยตงห่าวตะลึง ยอดศิลปะการต่อสู้ที่สง่างามราวกับมังกรมนุษย์ มองเห็นการมีอยู่ของมดคุกเข่าลงกับชายแปลกหน้า ไม่เพียงแต่คุกเข่าลงเท่านั้น ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความกลัว เกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ อาจารย์บูโดเขาคุกเข่าลงกับมนุษย์ธรรมดาได้อย่างไร อาจารย์คุณ คอแฟนซวนก็ตกตะลึงและมองไปที่เชนดาโอจิซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นสั่น อัญประกาศคู่จุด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 อัญประกาศคู่ จริงๆ แล้ว ในขณะนี้ในงานเลี้ยง Slender West Lake ทั้งหมดไม่ว่ารวยและมีอำนาจใดๆพวกเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยความตกตะลึงและแม้แต่บางคนก็กลัวขาสั่นและพวกเขาก็ไม่เสถียรเล็กน้อย เฉินเต้าจี้ เป็นพวกของพวกยักษ์ทางโลกทุกคนชอบฟ้าร้อง นั่นคือปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่สามารถครอบงำราชวงศ์นับไม่ถ้วน ฉันคิดการฆ่าชายผู้นี้ชื่อชูลิงเซียวนั้นง่ายเหมือนการตบแมลงวัน ไม่ได้คาดหวังมัน เฉินดาโอจิปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้จริงๆแล้วคุกเข่าลงกับเขาและเรียกชูลิงเซียวว่าเป็นผู้ใหญ่ เฉินดาโอจิในเวลานี้ ไม่มีท่าทางแม้แต่น้อยของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ เขาไม่ต้องการฆ่าเขาและจ้องไปที่ชูลิงเซียว แม้แต่หัวก็เลือดออก แล้ว ต่อหน้าทุกคน เหมือนสุนัขปักที่ขอร้องเจ้าของเพื่อให้อภัย คลานไปทางชูลิงเซียวพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนมาก นายท่านเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข้า พวกมนุษย์โง่ที่รังแกเจ้าข้าไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมัน ได้โปรดปล่อยฉันเถิดตราบใดที่เธอปล่อยฉันฉันยินดีที่จะเป็นวัวควาย ตัวละครหลักที่สง่างาม แสดงความถ่อมตน อย่างไรก็ตาม หัวใจของเชนดาโอจิเต็มไปด้วยความขมขื่น ลึกลงไปในความทรงจำของเขา เมื่อ แปดสิบ ปีก่อนเคยมีผู้สูงสุดในรายชื่อเทพเจ้า เขาต้องการเป็นสุนัขของชูลิงเซียวแต่เขาไม่มีคุณสมบัติ ยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่ฉากนี้เป็นอีกครั้งที่ทุกคนตะลึง พวกเขาทั้งหมดจ้องไปที่ฉากนี้ด้วยตาเบิกกว้างและอ้าปากกว้าง เพราะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา มันจึงคาดเดาไม่ได้มันเกินความเข้าใจของพวกเขา เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้คนแรกของโลกหมื่นคนยอมจำนน นั่นไม่ใช่ปรมาจารย์แห่งศิลปะการต่อสู้ แต่การมีอยู่จริงที่ลือกันว่าอยู่ยงคงกระพันมิใช่หรือ นิกายไทเก๊กมันคืออะไร เหนือสะพานกลางทะเลสาบชูหลิงเซียวยืนด้วยมือของเขาอยู่ในมือ ดวงตาที่ไม่แยแสของเขาจ้องไปที่ดวงจันทร์อย่างเงียบๆแต่เขาไม่ได้หันหลังกลับเขาเหลือแต่ร่างที่อ้างว้างให้ทุกคน และทุกคนที่มองตรงไปที่หัวใจก็มีขนเดซิกรัม ผู้ชายคนนี้ มันคือใคร มันจะน่ากลัวได้ยังไง ที่จริงปล่อยให้ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ได้ยินชื่อเขาก็คุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว ท่านนิกายไทชิ ต่อหน้าท่านไม่ใช่เรื่องที่ควรพูดถึง ท่านผู้เป็นประกายผ่านยุคสมัยและไม่มีใครในโลกนี้เทียบได้นิกายไทจิไม่ใช่นิกายเดียว หนึ่งในดวงตาของคุณบางอย่าง แค่สำนักศิลปะการต่อสู้ที่สูญเปล่า เชนดาโอจิเงยหน้าขึ้นและยกยออย่างรวดเร็ว นิกายไทชิ ขอคิดดูก่อนดูเหมือนนะว่าข้าอยากจะเริ่มอะไรบางอย่าง ชูหลิงเซียวเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ท่าน เฉินดาโอจิตกใจจากนั้นกัดฟันและพูดว่า ท่านท่านลืมแล้วหรือย้อนกลับไปในตอนนั้นเราคือผู้สูงสุดคนสุดท้ายในนิกายไทชิ และเขาถูกฆ่าโดยคุณ รายการของพระเจ้าสูงสุด นั่นคืออะไร ทุกคนดูว่างเปล่า มีเพียง แอล ยู จี อุกเซียนที่มายังครอบครัวที่หยิ่งผยองและคอแฟนซวนซึ่งมายังครอบครัวคอที่ร่ำรวยได้ยินคำพูดเหล่านี้และร่างกายของพวกเขาก็สั่นไหวในทันที แอล ยู จี อุกเซียนเกือบเป็นอัมพาตด้วยความตกใจ รายการของพระเจ้าสูงสุด เป็นรายการสูงสุดจริงๆ ตัวละครประเภทที่ราวกับว่าพวกเขาเกิดมาในโลก ทุกความแข็งแกร่งเปรียบได้กับระเบิดปรมาณูที่เดินบนโลก ตัวละครแบบนั้น ชายผู้นี้ชื่อชูลิงเซียวถูกฆ่าได้อย่างไร แต่อัญประกาศคู่จุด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 อัญประกาศคู่ ไม่มีใครสังเกตเห็นมัน การแสดงออกของความตื่นตระหนกก่อนหน้านี้ของคอแฟนซวนในเวลานี้ลดลงอย่างมากและการแสดงออกของเขาสงบมาก เซินปังคือผู้สูงสุดทำไมฉันถึงไม่มีความรู้สึก ชูหลิงเซียวเลิกคิ้วอีกครั้งมองเฉินเต้าจี้ที่คุกเข่าอยู่บนพื้น น้ำเสียงของเขาเย็นชามาก คือ แบบนี้นี่เอง หน้าผากของเชนดาโอจิมีเหงื่อเย็นและปากของเขาสั่น ในรายการศักดิ์สิทธิ์แห่งปีมีมหาอำนาจสูงสุดสองแห่งที่ได้พบกับภูเขาไทเพื่อแข่งขัน หนึ่งในนั้นคือบรรพบุรุษไทชิของฉัน อาจเป็นได้ว่านักรบหลายพันคนเข้ามาดูในเวลานั้น และการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าสูงสุดก็ปลุกคุณให้ตื่น เออฉันจำได้ ชูลิงเซียวพยักหน้าครุ่นคิดและเขียนเบาๆว่า ฉันบอกว่าตอนนั้นมีแมลงวันอยู่สองสามตัว ทำไมพวกมันถึงเรียกฉันเข้าหูตลอด แล้วฉันก็โบกมือแต่ไม่มีเสียง ตอนนั้นผมยังสงสัยว่าทำไมมันถึงไม่มีเสียง มันกลับกลายเป็นว่าตายไปแล้ว เฉินดาโอจิได้ยินสิ่งนี้ กลัวที่จะพูดอย่างสมบูรณ์ โบกมือลวก พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่รู้ไหมว่าฉากตอนนั้นน่ากลัวแค่ไหน คุณโบกมือโดยไม่ตั้งใจ ภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงหลายพันไมล์เกือบจะราบเรียบ เทพผู้อยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ไม่มีแม้แต่ขี้เถ้าเหลือ เขากลับมาแล้ว เป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรที่ติดตามเจ้านายของเขาเพื่อชมการต่อสู้ ทุกวันนี้ แม้ว่าเขาจะถามปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ แต่ต่อหน้าชายที่น่าสะพรึงกลัวคนนี้ เขาไม่ใช่แม้แต่มด พระเจ้า นี่คือจุดสูงสุดของเหล่าทวยเทพฉันคงกลัวขาที่อ่อนแอ เหตุใดฉันจึงโชคร้ายฉันจะได้เจอมันที่นี่ เมื่อมองไปที่แสงจันทร์ดวงตาที่ลึกล้ำของชูลิงเซียวก็เริ่มมีความผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ถอนหายใจในหัวใจของเขา อีก ห้าพัน ปีผ่านไปอีกชีวิตหนึ่งผ่านไป บางทีเทพเจ้าก็มีอำนาจสูงสุดแข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งกว่าทุกสิ่งในโลก แต่ต่อหน้าเขาชูหลิงเซียวไม่มีแม้แต่เศษฝุ่น เมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้ว ทวยเทพและพุทธบนท้องฟ้าเจ้าแห่งกาแล็กซี่แห่งจักรวาลอันอยู่ยงคงกระพันนับไม่ถ้วน จักรพรรดิแห่งราชวงศ์อมตะใครที่ไม่กล้าคุกเข่า ล้านปีก่อน ก็อดคิงโอดินผู้ก่อตั้งเทพเจ้าแห่งจักรวาลต้องการเป็นสุนัขของเขา อย่างไรก็ตามเขามีคุณสมบัติหรือไม่ สิบล้านปีที่แล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถพิสูจน์และประกาศจักรพรรดิได้ แต่เขาไม่คู่ควรกับการเคลื่อนไหวสิบกระบวนท่า เมื่อ ห้าสิบ ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของฮองจูนซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะชาติของเต๋าแห่งสวรรค์ให้ความเคารพเขาในฐานะจักรพรรดิแห่งเต๋า ในปีที่ยาวนาน เขาอยู่ยงคงกระพันมาพันล้านปี เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ในเวลานี้ซี่ดงเฮาเจ้าของครอบครัวผู้มั่งคั่งผู้มากประสบการณ์ ในที่สุดก็จำความหมายขององค์การเป็นผู้สูงสุดได้ และตะโกนอย่างบ้าคลั่ง เขาทำได้อย่างไร สังหารท่านอนุตตราจารย์ อาจารย์เฉินอย่าโดนเขาหลอก เขาต้องโกหกคุณแน่ รายการของพระเจ้าสูงสุด การมีอยู่ของตำนานเหมือนตำนาน จะถูกฆ่าได้อย่างไร ปลอม นี่เป็นของปลอม พวกเขามอบมันให้กับคุณคุณคิดออก ชูลิงเซียวไม่สนใจที่จะสนใจมันและพูดเบาๆกับเชนดาโอจิ อย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้ เดี๋ยวก่อน อยู่กับฉันที่นี่คุณไม่มีคุณสมบัติพอที่จะแตะต้องใครที่อยู่รอบตัวฉัน หลังจากเงียบไปนานคอแฟนซวนซึ่งไม่ได้พูดอะไรอีกเลยจู่ๆ ก็เงยหน้าขึ้นและทั้งร่างของเขายังคงมีออร่าที่แยกออกมาและศักดิ์สิทธิ์ โมเมนตัมนี้ จากร่างกายที่อ่อนแอของคอแฟนซวนมันกลายเป็นลำแสงที่เขย่าท้องฟ้าขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือ รู้สึกว่าพลังในร่างกายของคอแฟนซวนเหนือกว่าเขามากดวงตาของเชนดาโอจิจ้องมองอย่างว่างเปล่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ช่วงเวลานี้ คอแฟนซวนดูถูกทุกคนรอบตัวเขามองไปที่ชูลิงเซียวบนสะพานกลางทะเลสาบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจ ฉันกลับไปที่โลกนี้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันเคยเห็น แต่ต่อหน้าพลังชีวิตก่อนหน้าของฉัน คุณเพิ่งตาย